ชั่ว ดี ไม่ได้อยู่ที่ดวงชะตา ถ้ามีคำถามว่าชีวิตจะก้าวหน้าได้อย่างไร เราอาจเคยได้ยินคำตอบนานา บางทีก็ได้ยินคำตอบจากบางคนเหมือนกันว่า แล้วแต่ดวงจะบันดาลให้ ทำไมยังมีคนคิดแบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่าสังคมยุคนี้ตีค่าความหมายคำว่าดวงใหม่ คือดอเด็ก เด็กใคร บวกวอแหวน วิ่งที่ไหน บวกงองู เงินเท่าไหร่ ใครมีดวงนี้หนุนหลัง เท่ากับดีมีโอกาสก้าวหน้า แต่หารู้ไม่ว่าดวงอย่างนี้ มีแต่นำตนและสังคมล่มสลายในบั้นปลาย จึงอยากให้ใช้ดวงนี่แหละ มาสร้างฐานทางเดินชีวิต โดยปรับวิธีคิดใหม่ว่า ดอเด็กเท่ากับดี ดีที่ทำ ดีที่พูด ดีที่คิด นี่คือชีวิตที่ดีพร้อมตลอดสาย วอแหวนเท่ากับวิชา ความรู้นี่ต้องพัฒนาตลอด รู้ให้รอบด้าน รู้ให้เชี่ยวชาญ งองูเท่ากับงาน งานเป็นสิ่งที่เราต้องทำ และต้องทำให้มันงามมันใส คือไม่เป็นงานที่ทุจริตผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม จึงเป็นคำว่าดวง ดออัวงอดวง ใครที่กุมชะตากรรมตนเองตามหลักของดวงนี้ รับรองมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ผ่องใส ไม่มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม ท่านให้ข้อคิดเรื่องนี้ไว้ว่า เราต้องสร้างความดีให้กับดวง หาใช่ดวงทำให้เราดี ต้องสร้าง อยู่เฉยๆจะดีได้อย่างไร มันต้องเกิดจากการกระทำ คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง การสร้างความดีให้กับดวง ก็คือสร้างศีล สมาธิ ปัญญา ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา ร่วมรำลึกถึงคำสอนเตือนใจ ปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม